โอเคครับผม ก็กลับมาหน้าคอมอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ อยู่กับเออ ไอ ดี ใหม่นะ เป็น ไอ ดี เคยดีมูซาชิขายไปแล้วนะ เราขายไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมากดหา เออห้าดาวแลนเซอร์ข้างซ้าย นะครับผม เพราะ ไอ ดี หลักเกลือ ไอ ดี ก่อนหน้านี้ก็เกลือ แล้วก็ขาย <laughs> ไปแล้ว ไอ ดี นี้ กดเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มเล่นก็เกลือตลอดนะ ก็จะมาเนี่ยเลย เป็นโอกาสท้ายๆแล้วมั้ง ที่ผมจะกด ก็มาเริ่มเลยนะ ผมจะสามสิบเม็ดไปเลย ดูกันว่าจะได้หรือไม่นะครับผม ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยครับ เป็นการ loading นี่ตอนนี้คือคลิปจะไม่นานเพราะปวดขี้ มันมีปฏิกิริยาบางอย่าง ซึ่งจะบอกได้ว่ามันไม่ใช่แน่นอน เพราะว่า มันช้าแค่นั้นแหละ มันน่าจะช้าเฉยๆ แต่มันไม่น่าใช่ Servant อย่างแน่นอน ต่อไป เออ มา งบเรามีสามสิบเม็ดกับสิบตั๋ว นะครับ แค่นั้นเลย อ่ะ โอเค ยังไม่ได้เช้า ต่อไป C C ผู้คนตายเมื่อถูกฆ่า โอเค ดีมาก หลอก แย่มากเว้ย <coughs> นี่คืออะไร fuck ไม่ได้เลย ฟาก ได้เป็นใน นี่มา เนี่ยตอนนี้ เริ่มไม่เนี่ย นี่ โอ้ลิปโป้เอามาให้ใครเล่นวะน่ะ <coughs> ลิปโป้ในเฟซเป็นแบบเป็น นะคนบ้า แต่ไปดูมาเซ็กเทาดิ มาเซ็กเทาแบบ เป็นคนหล่อเท่ มาเซ็กเทาแม่งหล่อเท่ ลิปโป้เป็นคนบ้า เชื่อเลย มา ไม่ได้วะ โอเคเบิร์นสอง ได้ ไอ้ มา นี่มันใครไอ้นี่มันใครวะนี่มันคือใคร เฮ้ยถ้ารู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมผมไม่รู้ว่านี่คือใคร นี่คือใครแล้วทำไมมัน ทำไมมันต้องแลบลิ้น คืองงเอ้า ต่อ ไม่ได้ มา ได้ ฟาก เพิ่มอัตราเดทให้ใครใช้ มาขอเหอะ ขอแบบโมเมนต์แบบว่า ไฮป์บ้างเหอะแบบ ช็อตออฟฟัก มา ไม่ได้ ฮะ เซอร์ฟากอดไม่ได้เลย โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละครับผมผมปวดขี้ด้วยก็เลยจะสั้นมาก ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แหละนะครับผมก็ผมหายไปก็เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำ นะครับ นี่ก็จบกันแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ห้านาที